เสียงลาดอยู่บ่
เอออยู่อยู่เออเสียงฟรีอันข่อยฝากหน้าเด้อข่อยสินอนเว้น
เออ เออ
เออจั่งซั้นข่อยสินอนแล้วเด้อ
เออ
อย่าให้ไผเข้ามาได้เด้อล่ะ
เออ
เออ
เออ ไปก่อนเด้อ
เออโอ้ยมื้อนี้จั่งแม่นสำบายเนาะปลาก็บ่ถูกลัก คนก็บ่มาลัก จั่งแม่นสำบายเอ้ยมันเป็นอย่างนี้สำบายที่สุดแล้วปลาก็บ่เหี่ยไก่ก็บ่เหี่ยอู้คนก็บ่มาลักอืม
กินเข้าไป
ฮะ
กินเข้าไป
หยังนะ
กินเข้าไป
กูยังบ่ไป
กินเข้าไป
อ๋อกูยังบ่กิน
โอ้นี่เขาสิเฮ็ดหยังกินวะ
ว่าไปลักปลาซะเออไป <laughs> ไปลักปลาหน้าตรงข้ามเพราะว่าเขามีปลาอยู่
ไปไสวะทางไหนเขาอยู่ทางไหนคือเป็นผิงไฟอยู่บ่เป็นฮ้อนๆจังซี่ผิงไฟอยู่บ่คือเป็นฮ้อนๆ
ฮะ อ๋อยังบ่ฟิง
อ๋อคือเป็นฮ้อนๆนะเฮ็ดไปเอาปลาไปว่าติ
แม่น
ไปกะสั่นเฮาไปไปพากูย่างย่างลุกลุกลุก
มาพี่มาพี่มาพี่
เอาคนละทาง
มึงหากูแน่ตัว
ไป
จักจัก
ฮะ
จัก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 
บอกอย่างนะ
จักจัก
อ๋อ
จักจัก
ไปไป
จักเออเจ้า
อ๋อ
เจ้าเห็นเจ้าของหน้าบ่
อ๋อ
เจ้าเห็นเจ้าอย่าบอกเด้อว่าหมวกข่อยมันอยู่นี่
เออ
ดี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 อยู่แต่ทางเจ้าอยู่ทางไหนไป
เออ ทางซ้ายทางซ้าย
ใช่อ๋ออย่าบอกเขาเด้อ
เออ
โอเคโอเคไปเฮาหมวกข่อยมันอยู่นี่อ้าวโอ้ยอย่าย่างเร็วไอ้ย่างอะไรหนวก ไปไป ไปฮอดแล้ว หาแน่หาแน่ เร็วเฮ้ย ไปไปเลยไป
เลยไปตาย
เอา นี่บ่ โอ้ยหนาว
อยู่นี่อยู่นี่
ไม่ยา เฮ้ยเฮ้ยไม่ยาไม่ยังนี่ยังนี่
งู
ว้า ไปล่ะ
นี่
ไปแล้วกว่า
โอ้ยยังบักบอดโอ้ยสมซื้อมึงก็บักฮานี่เนาะ เอาจับเอา
ใช่ล่ะ ใส่ ก็กูไม่เห็นโอ้ยหัวมันบ่แบบนี้
จับเอาจับเอา ให้ก่อนมีอีกวะ
ใช่
เอ้ย เอาเอาจับเอาไปเฮาไปเห็นแนวกินมันนี่
เฮ้ยหลุดมือกูแล้วไปใช่ล่ะ
เฮ้ย นี่พี่เอา ไปลุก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 
อยู่จังไหน
ของเขาจะไม่เห็นลุกลุกลุก
อยากเบิดเรากู
มึงสิลงไปยัง ขึ้นมาพี่
ทางไหน
ทางพี่
ไม่ใช่
เออ เอ้าเซียนปี้
ยัง
บ่ปลาจั่งใดคือเห็นเขาเจ้าย่างไปพุ่นน่ะ
อยากไปเห็นเขาเจ้าถือป่าไปทางพุ่น
บ่ บ่แม่นเขาเจ้าลักปลาข้อยล่ะบ่
บ่รู้แล้วข่อยเห็นเขาเจ้าถือป่าไปทางไปทาง
เจ้าคือบ่เป๋าซั่น ทางใดพาข้อยไปแหน่
มามาตามข่อยมา
เออ
เยอะ
อืม หม้องนั้นก็
คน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 
เอ้า เฮ้ย จ้า
กูบอกให้คนบ่แม่นคนมากกูบอกให้คนหมอ
โอ้ยบ่
มันสิไหม